ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะครับทุกครับนี่คือรายการ Tonight Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับ Talk Show ของเราวันนี้จะพูดเกี่ยวกับละครไม่ใช่ละครธรรมดาเป็นละครเวที เรื่องใหม่ล่าสุดของคุณบอยถกลเกียรตินะครับละครเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่ากินรีสีรุ้งละครเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรจะเป็นละครแบบไหนยังไงวันนี้เราโชคดีมากได้ทั้งผู้กำกับการแสดงได้ทั้งดารานำเข้ามาร่วมรายการกับเราเป็นครั้งแรกเป็นที่แรกที่มาเปิดตัวกันที่นี่ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับทั้งหมดจากละครเวทีเรื่องกินรีสีรุ้งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอุตส่าห์ไม่บอก ผมอุตส่าห์ไม่บอกผู้ชมแล้วนะครับว่าละครเป็นละครเกี่ยวกับอะไรแล้วคุณเจมส์นะเล่นด้วยและเล่นเป็นอะไรนะฮะ แต่ถ้าผู้ชมเห็นแล้วก็คงจะรู้แล้วว่าเจมส์เปลี่ยนไปนะฮะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณกบขอบคุณคุณเจมส์ขอบคุณคุณเกลือนะครับแล้วขอบคุณ เด็กสาวน่ารักคนนี้จำได้ไหมสวยน่ารักขนาดนี้ชื่อน้องออมนะฮะส่วนอีกท่านหนึ่งเพลงใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับจำหน้ากันไว้ดีๆนะครับคุณเอนรินทร์ต่อไปนี้จะเป็นพระเอกซึ่งยิ่งใหญ่ในละครเวที ผมกล้าพูดได้เลย ถ้าใครดูละครเวทีมาตลอดนะจะเห็นเขาตลอดเลยแต่จะเห็นแวบๆผ่านไปผ่านมาตลอด แต่คราวนี้ได้เห็นเต็มๆ
ครับ
คนเรามันต้องเรียนรู้นะ
ฮะ
มันต้องไต่เต้า
ใช่ครับ
คุณเป็นหนึ่งในจำนวนคนที่ไม่ได้อยู่ๆเกิดมาแล้วมาเป็นพระเอกเลย คุณเป็นหนึ่งในจำนวนคนที่ไต่เต้ามาจริงๆ
ครับ
จากสิ่งที่คุณรักและสิ่งที่คุณชอบ
ครับ
วันนี้เป็นวันของคุณ วันนี้เป็นวันคุณแล้วแต่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของกินรีสีรุ้งต้องถามผู้กำกับครับระดับผู้กำกับใหญ่ๆมาร่วมรายการกับเรา เราเองจะไม่พูดคุยกับเขาเลยก็จะน่าเกลียดทำไมบอยถกลเกียรติไม่มาครับ
<laughs> พี่บอยติดธุระที่ต่างประเทศพอดีครับ
เหรอครับ
ก็เลยส่งผู้กำกับร่วมมาครับ
อ๋อเรื่องนี้เกลือได้กำกับร่วม
ครับกำกับร่วมครับ
เยี่ยมมากท่านผู้ชมครับใครก็ตามที่ดูละครเป็นต่อต่อไปนี้ก็จะไม่เห็นเขาแล้วนะครับ
เห็นครับเห็นยังเห็นอยู่ครับ
อ๋อเห็นนะฮะ เวลาคุณน้อยคุณทิ้งมันเถอะ
ครับ
ละครอะไรก็ไม่รู้ทิ้งมันไปเลย
บ้านยังต้องผ่อนอยู่ครับ
อ๋อโอเค งั้นมาเรื่องนี้เลยกินรีสีรุ้งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเกลือ
ครับ เป็นเรื่องของร้านที่เป็นคลับในคลับซึ่งมีโชว์กระเทยซึ่งชื่อว่าลากาชโฟนะครับซึ่งในคลับเนี้ยจะมีครอบครัว ไม่รู้ว่าประหลาดหรือเปล่า นะฮะคือมันเป็นเรื่องราวของเนี่ยฮะสามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งภรรยาคือพี่เจมส์
ครับ ครับ
สามีคือพี่กบนะครับแล้วก็มีลูกเป็นคุณเอนะครับเรื่องราวเกิดขึ้นว่าคุณเอเนี่ยกำลังจะแต่งงาน
ครับ
โดยแต่งงานกับลูกสาวของรัฐมนตรีคนหนึ่งซึ่งต่อต้านคลับกระเทย
อ๋อ อ๋อ
นะครับ ครอบครัวเขาเลยต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อหลอก
หลอกทางพ่อแม่
ทางพ่อแม่ของฝ่ายหญิงว่าเป็นแบบครอบครัวปกติ
เป็นแมนจริงๆ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ความยากมันอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมถ้าเกิดจะเปลี่ยนและหลอกใครสักคนหนึ่งสิ่งแรกก็คือการตกลงกันภายในครอบครัวให้ได้ซะก่อนว่า
ครับ
คนที่เป็นหญิงในครอบครัวนี้จะต้องเปลี่ยนมาเป็นชายความยากของละครเรื่องนี้มันอยู่ตรงที่เราจะทำร้ายความรู้สึกของคนคนหนึ่งได้ไหมเราจะหาวิธีใดบอกเขาและความเป็นอยู่ที่ตลอดเวลาที่เลี้ยงเด็กคนนี้มา
ครับ
ตั้งแต่เล็กจนโต เขาเลี้ยงมาโดยเขาเป็นผู้หญิงมาตลอด
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรนี่คือความสนุกของละคร
ใช่ครับ
ทำไมคุณเลือกกบ
หนึ่งเลยเราต้องการนักแสดงละครเพลงเนี่ยมันยากตรงที่หนึ่งคุณจะต้องเล่นละครได้จะต้องร้องเพลงได้ดีนะครับฉะนั้นจะมีใครที่เหมาะสมไปกับเรื่องนี้เท่ากับพี่กบทรงสิทธิ์
เท่ากับมนุษย์ปาฏิหาริย์คนนี้
ครับผม
เขาทีมงาน
มีเพลงไหนในโลกนี้บ้างไหมที่มาลบเพลงปาฏิหาริย์ได้
อุ้ย
ไม่อ้าวไม่เอาจริงไหมเจมส์ในเส้นนี้ในเพลงนี้
ใช่ครับ
คือมันเป็นดาวที่มันจรัสแสงจริงสำหรับเพลงนี้ไม่ได้หมายความว่าเพลงอื่นเขาไม่ดีนะแต่เขาเป็นมนุษย์ปาฏิหาริย์สำหรับผม
ครับ
คลาสสิกพอๆกับละครเลยครับ
เหรอ ทำไมคุณรับเล่น
เหมือนโดนหลอกไงไม่ทราบ
เอาเหรอจริงป่ะเรื่องราวเป็นไง
ทำไมอ่ะ
คือเขามักจะติดต่อ วันปีใหม่หลังจากวันปีใหม่ที่มันจะประมาณว่าแห้งๆอยู่
อ๋อ
นะเราก็รับ
กำลังมึนๆอยู่
มึนๆอยู่งัวเงียเราก็รับโทรศัพท์ก็บอกพี่กบเล่นบทพ่อ ละครเพลงขำๆร้องนิดหน่อยไม่มีเต้น เหรอหลัง11ฉากนะอ่ะโอเคโอเคได้ ก็รับตกลงรับปากไปเรียบร้อย
ปั๊บพอมาดูบท
ปั๊บพอมาส่งบทมาเมลมาปั๊บผมเปิดดูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ย แถวบ้านเนี่ยเขาเรียกไม่ใช่พ่อแล้วเขาเรียกพระเอก
บทขนาดนี้
บทขนาดนี้พระเอกแน่ๆเลยแล้วอ่านไปเรื่อยๆเฮ้ยทำไมมันร้องเยอะวะ เฮ้ยมีเต้นเว้ย เฮ้ยแล้วเต้นเป็นซะที่ไหนล่ะพี่ เฮ้ยรีบโทรไปไหนบอกว่าพ่อขำๆไง ร้องนิดนิดไม่มีเต้นมีทุกอย่างเลย
แต่ว่าทางทีมเขาบอกเลยเขาขำที่พี่กบรับ เขาขำ
คือ เรียกว่าไม่เรียกพระเอกครับเรียกว่าอุปกรณ์ประกอบฉากเลยครับ ฉากนี่ยังได้พักนะฮะฉากนี่ยังเลื่อนเข้าไปพักพี่กบไม่ได้พักครับอยู่ยาวเลยครับ
ไม่ได้พัก อยู่ยาว เลือกได้ละตัวนี้เป็นตัวพ่อเป็นตัวพ่อในชีวิตในละครเรื่องนี้นะครับ
ครับ
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ที่ชอบ
เป็น
ผู้ชายด้วยกัน
พูดตรงๆก็คือเกย์คิง
เป็นไง
เป็นเกย์คิงแล้วก็คือชอบผู้ชายด้วยกันแต่การมีลูกเนี่ย
ไปมีลูกได้ไงอ่ะ
คือวันนั้นพลาดไม่ได้พลาดหรอกคือตั้
โอ้โห
งใจคือไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่คนอื่นเขาอยากได้กันนักได้หนาเนี่ยแล้ว
ลองดู
ลองดูดิว่าเขา ที่อยากได้กันนักมันจะดีได้แค่ไหนจ้ะ แล้วก็ดีจริงๆ
เออ
ออกมาเป็นอย่างนี้เลย
แล้วพอดีจริงๆปั๊บครั้งเดียวจริงๆนะฮะครั้งเดียวจริงแล้วก็คงหายไปอ่ะคือเท่าที่เรามันไม่มีเนื้อเรื่องนะฮะแต่ผมคาดเดาว่ามันหายไปแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดียายทิพย์ก็โทรมาบอกว่าเธอฉันท้องกับเธอล่ะ
ฮะ
ก็เลยกลายเป็นในนี้ขึ้นมา
แล้วผลปรากฏเรากลายเป็นคนเลี้ยงเขาไม่ได้เลี้ยง
ใช่
เราเป็นเอาเด็กผู้ชายคนนี้มาเลี้ยงเองเป็นลูกเราล่ะความเป็นพ่อลูกมันโชว์
ครับ ลูกเราแน่นอน โอ้โชว์แน่นอน
มันชัดในความรู้สึกไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามจะเป็นเกย์คิงเกย์ควีนอะไรแต่เราเป็นพ่อแน่ๆ
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่อง
ครับ
นั่นเป็นตัวพ่อละ
นะ
ตัวแม่ตัวที่จะต้องเข้ามาดำเนินเรื่องด้วยอีกคนหนึ่งทำไมคุณเลือกคุณเจมส์
คือหนึ่งเราไม่อยากได้แน่คือหนึ่งเรายังไม่อยากได้ สาวประเภทสองจริงๆเพราะเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ท้าทายอะไรฮะเราอยากได้ผู้ชายที่ มีความที่จะมีแนวโน้มที่จะสามารถเล่นเป็นสาวประเภทสองได้
งั้นเลือกผิดตัวแล้วล่ะ
ถูกแน่นอน ระยะหลังนี่ยิ่งถูกหนักขึ้นทุกที
ผมเริ่มกลัวเข้าไปเรื่อยๆ
คือไม่ได้กลัวหรอกคุณกลัวอย่างเรื่องหนึ่งเอ๊ะกลัวมากกว่าอีก เอ๊ะบอกว่าระยะหลังๆเนี่ยเอ๊ะไม่ค่อยได้งอนแล้วเขางอนเอง ทำไมอยู่ดีรับ
คือตั้งแต่ผมเล่นละครเวทีเรื่องสู่ฝันอันยิ่งใหญ่มันทำให้ค้นพบตัวเองอย่างหนึ่งว่ามีใจที่รักการแสดงมากครับแล้วก็ เฝ้ารอโอกาสที่จะมีโอกาสได้กลับมาเล่นละครเวทีอีกครั้งหนึ่งคือทำงานแล้วเนี่ยรอพี่บอยเมื่อไหร่จะเรียกสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็
ขนาดยอมไปเล่นละครกับบอยเป็นตัวลงตัวร้ายก็มาแล้วนะฮะ
ยอมฮะอะไรก็ได้หมดแล้วตอนนี้นะฮะ
ซึ่งนั่นเหมือนชีวิตจริงคุณทำอย่างนั้นบ่อยๆ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะโอเค
ไม่ใช่ฮะ แล้วเสร็จแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าการกลับมาเล่นละครเวทีสักครั้งหนึ่งเนี่ยโอเคได้มีโอกาสทำงานกับพี่บอยแล้วก็เลยอยากทำอะไรที่มันเซอร์ไพรส์คนดูนะฮะแล้วก็พี่บอยพูดคำแรกผมจำได้กำลังทานข้าวอยู่ในกองถ่าย เจมส์พี่มีละครเวทีอยากให้ไปออดิชั่น โอ้ดีครับพี่แต่เล่นเป็นกระเทยนะ เราฟังปุ๊บครั้งแรกแล้วเนี่ย รู้สึกว่าโอ้โหวันนี้แหละมันเป็นอะไรที่แบบฉีกแน่นอนคือกลับมาแล้วคนดูเซอร์ไพรส์แน่นอนแล้วก็เป็นความยากของเราที่ว่าเราจะทำให้คนดูเชื่อได้หรือไม่
อืม
ว่าฉันเป็นกระเทยครับ
เดี๋ยวผมจะมาคุยด้วยว่าทำไมคุณเล่นอะไรกันยังไงเดี๋ยวก่อนแต่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าทำไมเลือกและเลือกเขา
ครับ
มาที่ตัวพระเอก
ครับ
มาที่ตัวเอกรุ่นเยาว์เรียกพระเอกรุ่นเยาว์ทำไมคุณเลือกเอก
ครับ หนึ่งมันเป็นความตั้งใจของตัวพี่บอยเองและรัชดาลัยอยู่แล้วที่หนึ่งเราจะสร้างบุคลากรที่มาจากด้านละครเวทีและเป็นนักแสดงละครเวทีโดยตรงนะครับ
โดยตรง
เอเนี่ยเป็นหนึ่งใน นักแสดงที่เล่นกับเรามาทุกเรื่องนะครับเป็น ensemble ครับก็คือเป็นเหมือนตัวประกอบนั่นแหละฮะในละครเวทีเราเห็นศักยภาพของเขาเราเห็นการร้องของเขาเขาก็เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากนะครับการแสดงเขาก็ดีเราเลยอยากจะสนับสนุนให้คนที่นักแสดงละครเวทีได้ก้าวออกมาแล้วก็เป็นนักแสดงละครเวทีอาชีพอย่างจริงจัง
ครับ เลยเลือกเขาเอเอานี่ก่อนคนไม่ค่อยรู้จักเอจะถามให้คนรู้จักเอนี่เอเป็นใครอ่ะ
ครับผม
ผมมาสมัครเล่นฟ้าจรดทรายกับพี่บอยครับเดินมาตรงๆตั้งแต่แรกเลยครับ
ตั้งแต่แรกกี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ปี 2549 ครับ
2549 จนมาตอนนี้หลายปีแล้ว 3-4 ปีเข้าปีที่4คุณจบเรียนจบหรือยัง
ครับผม ครับเข้าปีที่ 4ครับผม จบแล้วครับ
จบอะไร
ดนตรีที่บ้านราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับผม
เรียนจบมาแล้วก็เข้ามาทำงานเขาอยู่อย่างนั้นมาตลอด
ครับผม อยู่อย่างนั้นมาตลอด
เคยฝันไหมวันหนึ่งฉันจะได้เป็นตัวนี้
นี่แหละครับสิ่งที่ผมอยากตอบอาที่สุดแม้กระทั่งรายการดีวินาทีนี้ผมยังเคยคิดพูดกับน้องออมว่าผมอยากให้อามาสัมภาษณ์ชีวิตผมเพราะผมมั่นใจว่าชีวิตผม มันไม่เหมือนใคร ผมอยากเข้าวงการแต่อายุ12ครับจนผมอายุ30นะครับแล้วถึงจะได้เข้ามาทำตรงนี้แบบเต็มตัว ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นคงหมดความอดทนไปแล้วครับแต่ผมไม่เพราะไม่เคยมีคำว่าไม่สู้อยู่ในใจ จริงๆครับ
ระหว่างที่มันแย่ระหว่างที่มันโหยหาระหว่างที่มันยังไม่ได้มา
ครับผม
คุณอยู่กับมันยังไงในชีวิต
คือมีคนเคยบอกให้ผมหยุดทุกอย่างแล้วเพื่อที่จะเริ่มก้าวไปเป็นครูโดยตรงแต่ผมบอกว่าผมชอบอ่ะผมรักอันนี้จริงๆผมก็ยืนยันที่ยังไงก็ต้องทำผมก็คิดว่าโอกาสของคนมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้มันไม่ได้จำกัดที่อายุไม่ได้จำกัดที่ นามสกุลหรืออะไรก็ตามคือแต่ก่อนมันเคยมีฮะเคยคิดนะครับว่ามันเป็นเพราะนามสกุลเป็นเพราะอะไรอย่างนี้แต่ว่าค้านพ่อครับไม่เชื่อแล้วก็มีสมัครที่ไหนในโทรทัศน์ผมไปหมด
ละครเรื่องนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อให้คุณแล้วล่ะ
ว่า
ชีวิตของไอ้สมหวัง
อันนี้ก็สมหวัง
คุณสมหวังแล้วสมหวังแล้วใช่ไหมครับตอนนี้มาตรงนี้นะใช่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะมาคุยว่าใช่ยังไงโอเคครับเราดู
ครับผม สมหวัง ใช่แล้ว ครับผม